ไมค์เคลื่อนไหวอีกครั้งโพสต์ประเด็นเด็ดสื่อถึงใครกันแน่ค่ะเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงหนุ่มหล่อมากความสามารถคนหนึ่งของวงการเลยแหละค่ะสำหรับไมค์ พิรัชต์หรือที่รู้จักกันในคู่ดูโออย่างก๊อฟไมค์เป็นศิลปินนักร้องเพลงไทยสากลแนวป๊อปและฮิปฮอป R&B สังกัดบริษัท GMM Grammy ค่ะตอนนี้ก็ยังคงเป็นประเด็นร้อนฉ่าที่ร้อนแรงและฮอตฮิตที่สุดในตอนนี้เลยล่ะค่ะสำหรับหลายคนก็ให้ความสนใจเป็นอย่างมากสำหรับกรณีที่ไมค์ พิรัชต์ยื่นคำร้องอำนาจปกครองบุตรร่วมกับซาร่าคาซิงกินีในขณะที่ซาร่าก็ขอคัดค้านพร้อมกับมี6ข้อเรียกร้องจากซาร่าถึงไมค์ด้วยและดูเหมือนว่าเรื่องจะยังไม่จบเท่านั้นนะคะเพราะในโลกโซเชียลเองยังลุกเป็นไฟเมื่อมีแม่จีนกลุ่มแฟนคลับของไมค์นั้นลุกขึ้นมาขุดทั้งภาพและคลิปขึ้นมาแชร์ซาร่าแบบสุดๆไปเลยล่าสุดนี้ไมค์ พิรัชต์ออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้งแล้วล่ะค่ะเป็นการโพสต์ข้อความผ่าน IG ส่วนตัวของตัวเองว่าเราไม่จำเป็นต้องยืนในที่ที่ดีที่สุดหรอกแค่ยืนในที่ที่ทำให้เรามีความสุขได้ก็พอเรียกได้ว่าแคปชั่นนี้โดนใจแฟนคลับมากมายและอดคิดไม่ได้ค่ะว่าข้อความนี้คุณพ่อต้องการส่งสารไปถึงใครกันแน่ค่ะ